ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง รถมือสองครับรถมือสองนะครับเขาไม่สดๆหอนๆเลยครับนี่ครับ มือสองนะครับผม ตัวนี้เป็นยักษ์แดงนะครับ MF 455 นะครับ MF 455 นะครับขนาด100แรงม้าครับพี่น้อง ขนาด100แรงม้านะครับผมเป็นรถมือสองครับ รถมือสองนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ ติดต่อได้ครับติดต่อได้นะครับสอบถามได้นะครับตัวนี้ผ่อนได้ครับผ่อนได้เนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งก่อนครับ นี่ครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวแมสซี่นะครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้บ่าวแมสซี่นะครับได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ตัวนี้นะครับ Massey ferguson นะครับ MF455 นะครับผม100แรงม้านะครับเป็นรถมือสองนะครับสภาพนางฟ้าครับ สภาพนางฟ้า งามครับงามครับพี่น้อง ราคากับบ่แพงนะครับราคาอยู่ที่1.2 ล้านครับซึ่งรถใหม่1.7 ล้านนะครับตัวนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นครับเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ4เส้นนะครับผม ข้างหน้าครับข้างหน้าเป็นคานคาเรโลครับคาเรโลนะครับ คาเรโลนะครับ ข้างหน้าเป็นคานคาเรโลครับ ใช่ล่ะ นี่ครับ คาเรโลนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องเปอร์กินครับ เครื่องยนต์4สูบ 4,400 ซีซีนะครับพร้อมเทอร์โบชาร์จครับผม แฮงบิดอยู่ที่ 415 นิวตันนะครับที่รอบ 1,400 ครับ พื้นที่นะครับสะดวกสบายนะครับผม ราคา1.2 ล้านเท่านั้นพี่น้องนะครับ ราคาอยู่ที่1.2 ล้านนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นนะครับพร้อมใบดันดินหน้านะครับ ดันดินหน้าผาน7นะครับ ผาน7ของโชคชัยครับพี่น้อง ใบ26 นิ้วครับ ยังเต็มๆอยู่เลยนะครับสวยงามตามทองเรืองครับผมสุดจัดครับขั้นนี้ ผมก็ยังงงนะครับว่าเจ้าของเพิ่นคือปล่อยนะครับ เบิ่งทางหลังครับเบิ่งทางหลังบ่มีเยิ่มครับงามครับรถคันนี้เฟืองท้ายใหญ่ครับตัวนี้เป็น เฟืองท้ายชิดล้อนะครับเฟืองท้ายแบบชิดล้อนะครับเอ้ยเฟืองท้ายแบบชิดล้อ ดูแลรักษาง่ายครับเวลาชิ้นหัวชิ้นหยังนะครับตัวนี้ก็มี จ้อยนะครับจ้อยนะครับผม เอาน้ำมันไฮดรอลิกออกมาใส่นะครับ นี่ครับนี่ก็บอกจอยยกครับตัวนี้เขาเปลี่ยนท้ายของเหลวไห้นะครับเปลี่ยนท้ายของเหลวไห้นะครับผมเปลี่ยนท้ายของเหลวไห้ทุกจุดเลยครับผมเนี่ย งามครับงามบ่มีรั่วมีซึมครับผมสภาพแจ่มครับ เดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงครับให้เบิ้งนะครับกรองอากาศนะครับเป็นกรองเปียกนะครับ กรองเปียก แล้วก็มีกรองแห้งสองชั้นอีกนะครับ ฝากระโปรงเป็นแบบชิ้นเดียวครับปิดเปิดง่ายครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นมีโช้คคู่นะครับ มีโช้คคู่นะครับเนี่ยนะครับ โช้คคู่นะครับผมตัวนี้จะเป็น กรองแห้งนะครับกรองแห้งสองชั้นนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เครื่องเปอร์กินนะครับพร้อมเทอร์โบชาร์จนะครับผมเนี่ยเบิ้งครับเบิ้งเครื่องครับยังแห้งๆอยู่เลยครับผมบ่มีเยิ้มบ่มีซึมจักบ่องพี่น้องงามคักครับ เนี่ยครับเบิ้งช่วงใส่ครับ คุ้มค่าครับดาวได้ครับผมสนใจสอบถามนะครับได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0804852228 นะครับเซลล์หอยจูบเลยครับเด้อหรือว่าอาเลียงนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับเบิ้งไว้ครับผม 4,400 ซีซีพร้อมเทอร์โบชาร์จครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ้งชั่วโมงนะครับ ชั่วโมง เนี่ยตัวนี้เป็น คันเร่งมือนี่เหลืองๆนี่คันเร่งมือตัวนี้ ยกหางวางหางนะครับข้างในจะเป็นอัตโนมัตินะครับ ระบบเกียร์นะครับจะเป็น12 คูณ 4นะครับผม12เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ โอ้ยังสะอาดอยู่ครับพี่น้องยังเหลื่อมๆอยู่ ครับ เพิ่งได้เลขชั่วโมงนะครับ 1,600ครับชั่วโมงอยู่ที่1,600ครับ ถือว่า ใส่งานกับประมาณปีกว่าครับปีกว่ากับ1,600เนาะปีกว่าประมาณเอาตีไป2 ปีครับประมาณ2 ปีครับ ประมาณ2 ปีเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งเนาะ ฟังเสียงได้พี่น้องนะ โอ้พอติดแบตวัน ไถเบาเข้าลึกครับผมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ สุดยอดครับ เบิ้งระบบหางครับเบิ้งระบบหาง สุดยอดครับ เบิ้งระบบไฟเมียดครับพี่น้อง ล้านสองนี่คุ้มค่าครับผมบอกเลยครับนี่นะครับดาวเริ่มต้นที่ 35% นะครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับผม สไตล์ของ Massey ครับใช้เบาเข้าลึกครับ เครื่องยนต์ 4,400 ซีซีนะครับพร้อมเทอร์โบชาร์จนะครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งรอบๆรถครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม โอ้คันใหญ่ครับคันใหญ่ ตัวนี้ล้านสองนี่เปลี่ยนยางให้ไหมสี่เส้นเลยครับ รถประมาณ 70% ครับผมประมาณ 70-80% ครับ โอ้มีสไปเดอร์แมนบอกนะครับ อ๋อ ขอท้าครับขอท้า นะครับเอาสำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้บ่าวแมสซี่ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ